ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ภายใต้องค์การสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียอาคเนย์ รัฐบาลออสเตรเลียได้เสนอความช่วยเหลือประเทศไทย โดยจัดศูนย์ฝึกวิชาชีพขั้นพื้นฐานให้กับข้าราชการและพลเรือนที่เกี่ยวข้องในการซ่อมเครื่องจักรกลทางอุตสาหกรรม บนพื้นที่ เจ็ด ไร่ สามสิบสี่ ตารางวา ในซอยอาลาดิน อำเภอบางเขน ซึ่งปัจจุบันคือซอยพหลโยธิน สามสิบ แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ในครั้งนั้น รัฐบาลออสเตรเลียได้ให้การสนับสนุนเครื่องมือและจัดผู้เชี่ยวชาญมาดำเนินการ ซึ่งต่อมารัฐบาลไทยได้จัดซื้อที่ดินเพิ่มเติม เพื่อรองรับโครงการต่างๆ รวมเป็น ห้าสิบแปด ไร่ สองงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกถนอมกิติขจร ได้เป็นประธานในการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และให้ถือเป็นวันสถาปนาโรงเรียนช่างฝีมือทหารของทุกปี และเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโรงเรียนช่างฝีมือทหารอย่างเป็นทางการ โรงเรียนช่างฝีมือทหาร เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย มีเจ้าหน้าที่ให้การศึกษาวิชาช่างสาขาต่างๆ ให้ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นช่างตามความต้องการของส่วนราชการต่างๆ ในกระทรวงกลาโหม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล โรงเรียนช่างฝีมือทหารต้องเป็นสถาบันการศึกษาด้านช่างอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีทางอุตสาหกรรมของกองทัพที่มีศักยภาพและมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับกองทัพและในระดับอาเซียน นักเรียนช่างฝีมือทหารได้มาจากการสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือนมาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารระดับปวช รับนักเรียนที่จบมัธยมศึกษาตอนต้นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีโดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสองประเภทคือภาคปกติและภาคสมทบ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแล้วนักเรียนภาคปกติจะได้รับการบรรจุตามเหล่าทัพต่างๆในยศสิบตรีจ่าตรีหรือจ่าอากาศตรีตามสังกัด นักเรียนภาคสมทบจะได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปัจจุบันเปิดสอนแล้วหกสาขาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาชีพช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล สามารถอ่านและเขียนแบบซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลในโรงงาน งานตรวจสอบ และปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนเครื่องจักรกล สอง สาขาวิชาชีพช่างเครื่องมือกล สามารถปฏิบัติงานในด้านเครื่องมือกลทุกชนิดอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น งานกลึงขึ้นรูป งานกลึงเกลียว งานแม่แบบสำหรับงานผลิตต่างๆ ตามแบบที่กำหนด สาม สาขาวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ สามารถปฏิบัติงานด้านการเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ งานเชื่อมโลหะด้วยแก๊ส รวมทั้งงานเชื่อมและตัดใต้น้ำได้ สี่ สาขาวิชาชีพช่างยานยนต์ สามารถปฏิบัติงานด้านการประกอบติดตั้ง ทดสอบ และการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ทุกระบบตามคู่มือได้ ห้า สาขาวิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลัง สามารถปฏิบัติงานด้านการเดินสายไฟ การติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าในอาคาร งานไฟฟ้าภายนอกอาคาร ไฟฟ้าอุตสาหกรรม หก สาขาวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ สามารถปฏิบัติงานด้านการตรวจซ่อม ปรับแต่ง ติดตั้ง ตลอดจนบำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องควบคุมทางอิเล็กทรอนิกส์ งานสื่อสารโทรคมนาคม และทดสอบงานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมได้ นักเรียนช่างฝีมือทหารทุกนายจะต้องได้รับการฝึกและศึกษาวิชาทหาร ให้สามารถใช้อาวุธขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้อง รวมถึงบังคับบัญชาหน่วยทหารขนาดเล็กในการปฏิบัติการรบ ทั้งในแบบและนอกแบบ รวมทั้งปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้ นักเรียนช่างฝีมือทหารมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรให้มีความเหมาะสมตรงตามความต้องการของกองทัพและภาคอุตสาหกรรม โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ มีความจงรักภักดีในสถาบันชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในด้านการปรองดองสมานฉันท์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นับเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนช่างฝีมือทหารที่ได้มีส่วนสร้างสรรค์สังคมไทยด้วยการผลิตช่างฝีมือให้มีทักษะระดับมืออาชีพสู่ระดับสากล และมีความรู้คู่คุณธรรมในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขเป็นที่ยอมรับในวงการต่างๆ สมดั่งภาษิตที่ชาวช่างฝีมือทหารยึดมั่นมาตลอด สาธุโขสิปกังนามะ ขึ้นชื่อว่าศิลปะแล้ว แม้อย่างเดียวก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้